สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นความรักโดยรวมเนาะใครใครที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปนะ ไม่เหมาะกับคุณ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ชาวกรกฎพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้ากรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหานะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณ เพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะ พลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ตลอดเวลา เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อยากให้เป็นดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะคะ ราคาค่าครูก็ สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาทีดูได้กว้างมากเลยค่ะสำหรับคนที่มีมือที่สามหรืออะไรจะถามได้กว้างมากนะคะ สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาทก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ ราคาตามที่นี้เลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ สลับกันได้ตลอดเวลานะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พลอยด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ใครที่อยากเรียนไพ่กับพลอย อยากเรียนโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีกับพลอยก็แอดไลน์มาเลยค่ะ สอบถามราคากันได้นะคะ โอเคค่ะ เอ่อมาดูกัน เออ ที่หายไปนานเลยนะคะ หายไปหลายวันนะ ก็เป็นสัปดาห์สองสัปดาห์เลย ขาตั้งกล้องพังค่ะ เนี่ยเพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ กำลังสั่งใบใหม่อยู่นะ อาจจะดูตั้งแปลกๆหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาพวกคุณเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคนที่มีปัญหามีประเด็น ขอดูเรื่องราวที่ผ่านมา ไพ่เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบแล้วก็ The Magician นะอืม ความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยยอมกันนะ ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ อารมณ์แบบทะเลาะกัน แล้วก็มีการทำอะไรลับหลัง ถึงแม้ว่าจะยังรักกันนะ ถึงแม้ว่าจะยังรักกันนะ มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะมีคนที่ทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มีความลับ พวกคุณทะเลาะกันหรือเปล่า อัศวินถือดาบกับเด็กถือดาบมา อารมณ์แบบว่าไม่ค่อยยอม ไม่ค่อยพูดกันดีๆนะคะ The Magician ทั้งถึงแม้จะมีคนพยายามแก้ไขเรื่องนี้ แก้แล้วแก้อีกปัญหาเดิมๆก็ยังเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่ลืมเรื่องเก่าๆ เรื่องสิ่งที่ทำมามันยังคงค้างค้างใจกันนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณถามว่ารู้สึกดีต่อกันไหม พลอยว่ารู้สึกดี แต่มันเป็นภาวะของการที่ไม่ค่อยยอมกัน เข้าใกล้กันก็ร้อน ก็มีปัญหา ก็อารมณ์แบบว่าแปรปรวนนะคะ อารมณ์แบบเอา เอาอารมณ์ใส่กัน ฉะนั้นไพ่ The Magician มาบอกว่ามีคนพยายามแก้ไขเรื่องนี้อยู่ มีคนอยากให้เรื่องนี้มันดีขึ้นนะคะ ทั้งๆที่มันมีความรักอยู่ตรงนี้ อาจจะอยากให้ได้ความรักที่ดีๆกลับมา การที่ได้ได้ความรักดีๆกลับมาคือเมื่อก่อนอาจจะมีคนที่เคยทำดีมากๆแล้วก็วันนี้มันอาจจะลดน้อยถอยหลังไปก็มีคนพยายามอยากทำให้สิ่งนั้นมันกลับมานะคะแล้วก็ถ้ามองนะความสัมพันธ์อาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณด้วยที่ทะเลาะกันเนี้ยอาจจะมีปัญหาของ มือที่สามเข้ามาได้นะคะโอเคค่ะมาดูเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ ห้าใบนะขอไพ่ให้กับชาวกรกฎห้าใบมีเรื่องของการงานการเงินอยู่ท้ายคลิปนะคะก็อยู่ท้ายคลิปเนาะทำให้ท้ายคลิปมาดูค่ะเรื่องราวของชาวกรกฎนะชาวกรกฎนะห้าใบแล้วก็คู่กรณีของชาวกรกฎห้าใบนะคะเรื่องราวเป็นเรื่องราวโดยรวมนะคะสามารถสลับกันได้ตลอดเวลาไพ่ The Fool ค่ะชาวราศีเมษไพ่ The Star ชาวราศีกุมได้นะคะไพ่คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็เด็กถือดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ Judgment ด้วยนะคะแล้วก็มาดูคู่กรณีห้าใบค่ะสามดาบนะน่าจะมีปัญหารักสามเศร้ามาแทรกความสัมพันธ์นะแล้วก็มีหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะมีมีไพ่เก่าขึ้นมานะแล้วก็ไพ่ของเอ่อ เก้าไม้เท้านะคะแล้วก็ The Hermit ค่ะนะไพ่ของของชาวกรกฎอาจจะเป็นผู้กระทำก็ได้พลอยมองจากไพ่โดยรวมนะคะมองจากไพ่โดยรวมก็สามารถสลับกันได้อย่างที่บอกนะคะไพ่ของ The Hermit ขึ้นมาเป็นชาวราศีกันได้ด้วยนะคะธาตุน้ำมาค่อนข้างชัดนะคะค่อนข้างชัดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยทีนี้มาดูค่ะไพ่ The Fool นะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะอาจจะอายุต่างกันนะอาจจะอายุต่างกันนะแล้วก็ The Fool นะเข้ามาเนี่ยเป็นคนรักอิสระนะคนอาจจะเป็นคนอายุน้อยด้วยก็ได้ที่ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะเอ่ออารมณ์แบบว่ารักอิสระอยากอยาก อยากแบบไม่ชอบอะไรที่ผูกมัดไม่ชอบอะไรที่ที่มันทำให้อึดอัดนะคะเพราะว่าอะไร The Fool เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบท่องเที่ยวชอบเอ่อทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ใครมามาจับอยู่นิ่งๆนะไพ่ The Star มาในความคิดเขาบอกว่าเขาอะเหมือนกับอยากไปท่องโลกกว้างแล้วก็รู้สึกว่าเออทำอะไรก็ได้นะแล้วเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเขาเองกำลังปรับบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้สถานการณ์นะมันดีขึ้นทั้งๆเขารู้นะว่าเขาอะไร้อิสระมากเกินไปก็ได้ค่ะแล้วก็ไม่ชอบแบบ เอ่อผูกมัดอะไรนะถ้าเขาสะดวกเขาจะทำเองถ้าเขาพอใจเขาจะทำเองไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Star นะเขาเองนะอยาก มีพลังงานของถ้าเป็นไพ่ของพวกหน้าตาดีนะเป็นเอ่อทำงานทำงานด้านเอ่อดารานักร้องนักแสดงเป็นไปได้นะคะยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเขาชอบลักษณะนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ที่มองว่า ชอบในเรื่องนั้นแล้วเป็นคนที่อบอุ่นใจดีนะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะถือซ้อนสองมือได้ครบซ้อนนะเป็นไพ่ของคิงถ้วยคิงถ้วยคือคนที่อบอุ่นใจดีน่ารักนะอบอุ่นใจดีน่ารักแต่ว่าก็เป็นภาวะของการคบซ้อนได้นะถือสองมือมือนึงที่ถือไว้นะอธิบายเลยนะเออมีฐานรองรับอาจจะเป็นครอบครัวได้ค่ะแต่ว่ามือหนึ่งที่ถือไม่มีฐานรองรับแต่เป็นถ้วยถ้วยคือความรักความรู้สึกฉะนั้นบ่งบอกถึงเขาอะกำลังถือความรู้สึกสองมือนะอันนึงก็เป็นครอบครัวมีฐานรองรับมีครอบครัวมีคนรู้จักเยอะนะจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยบอกเอ่ออดีตที่ผ่านมาเขาอะค่อนข้างรักอิสระนะจิตใต้สำนึกถือไว้สองมือแต่ว่าตัวเขารักอิสระไหมเป็นคนที่เอาเอาแต่อารมณ์ตัวเองด้วยนะคะเออเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะเป็นเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบเป็นคนอายุน้อยได้ด้วยนะคะฉะนั้นบ่งบอกถึงอะไรนะทั้งเด็กถือดาบในอดีตนะทั้งปัจจุบันนะเป็นไพ่ของอารมณ์เด็กทั้งนั้นเลยนะเขาอยากถูกปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างหรือเขากำลังอยากที่จะติดต่อสื่อสารบอกอะไรกับใครบางคนนะบอกอะไรกับใครบางคนคนนั้นเป็นคุณหรือเปล่านะชาวคู่กรณีนะเขารู้สึกว่า เขาอยากเขามีเรื่องอยากจะบอกในอดีตนี่ก็ไพ่ของการมีเรื่องราวที่จะเออพูดติดต่อนะแล้วไพ่ Judgment อะ Judgment บอกว่าเอออยากจะถูกปลดปล่อย Judgment รอได้รับบางสิ่งบางอย่างรอโอกาสบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะหรือว่ามองว่าเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรในความรู้สึกของเขาก็ได้เหมือนกันนะทีนี้มาดูค่ะมาดูคู่กรณีของชาวกรกฎนะคู่กรณีของชาวกรกฎได้ไพ่สามดาบนะคุณนะได้ไพ่สามดาบความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ซ้อนคุณอาจจะมาซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณนะคุณรู้สึกได้คุณอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้รักซ้อนในที่นี้นะมันสามดาบอะแย่แก้ปัญหายากนะปัญหาที่มีนะหนี้สินก็ได้นะหนี้สินเอ่อรุมเร้าก็ได้หรือมองเป็นความสัมพันธ์เลยก็เนี่ยดึงใครออกไม่ได้จากความสัมพันธ์สักคนนะดึงออกไม่ได้จากความสัมพันธ์สักคนตัวคุณเองก็อาจจะมีครอบครัวเขาก็อาจจะมีครอบครัวความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือน เหมือนเอ่อมีปัญหามีประเด็นกันนะคะฉะนั้นต่างคนอาจจะต่างมีครอบครัวก็ได้แต่สามดาบบอกว่าอึดอัดนะคะทั้งทั้งเนี่ยค่ะไพ่ผมบอกว่าบางทีคุณก็เหนื่อยนะคุณรู้สึกว่า ในความคิดคุณคุณรู้สึกว่าคุณทำดีแล้วคุณไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนที่ดีเท่าไหร่คุณเลยเลือกที่จะเดินหันหลังหรือเหนื่อยนะคิดในใจว่าเอออยากออกจากจุดนี้ก็ได้อยากทิ้งทุกอย่างแล้วก็ออกไปจากจุดนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกมันทำไม่ได้นะมันยังคงมีความรักนะพอหายไปแป๊บหนึ่งก็เหงานะเหงายังอยากที่จะยื่นถ้วยอยากความรู้สึกอยากได้ความรู้สึกดีๆที่มันฟูที่มันเต็มมันล้นอย่างเงี้ยกลับมาเหมือนเดิมนะคุณประคับประคองมาทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีกันมานานแล้วก็ได้นะคบกันมาอยู่กันมานานแล้วแต่ว่ามันเหนื่อยอะค่ะเห็นผ้าที่พันแผลบนหัวไหมคะเหมือนมันมีเรื่องราวมีความเจ็บปวดอยู่ในความรู้สึกนะแต่ว่าก็ยังคงไปแต่คุณเองในอดีตที่ผ่านมาเริ่มมีกำแพงแล้วเพราะว่าอะไรเขาดื้อมากเลยนะเขาดื้อมากเลยแล้วก็มีกำแพงนะมีมีกำแพง ปกป้องตัวคุณเองเริ่มรู้สึกว่า เขาอาจจะมีกำแพงหรือตัวคุณเองอะเริ่มรู้สึกว่ามีกำแพงแล้วแต่ถ้ามามองปัจจุบันเนี่ยไพ่ของแนวโน้มที่จะทำคุณก็เริ่มรู้สึกกำแพงจริงๆนะรู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวอยากจะอยู่เงียบๆนะอยากอยู่จะอยากจะอยู่เงียบๆรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องราวพวกนี้แล้วนะชาวกรกฎพักดีกว่านะพักดีกว่าทำไปทำมารู้สึกว่าคุณเองอาจจะเงียบนะการที่ที่เขาจะพูดเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนอยากติดต่อคุณก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเริ่มเงียบแล้วนะชาวราศีกรกฎนะไพ่ของชาวราศีกันขึ้นมาคนที่เงียบนะช่วงนี้อ่าถ้าคุณจะอยู่จะแก้ดวงด้วยไพ่แก้ดวงเรื่องเรื่องไพ่นี้นะชาวคู่กรณีหรือชาวกรกฎก็ได้สวดมนต์ไหว้พระนะทำสมาธิหน่อยนะเพราะว่าไพ่ของ The Hermit อ่ะบอกว่าเป็นไพ่ฤาษีเนาะฤาษีก็คือการเงียบอยู่เงียบๆอยู่อยู่แบบสันโดษฉะนั้นคุณเองก็ลองลองแก้เรื่องนี้ดูด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะก็ได้พลังบุญไปนะคะมาดูกันค่ะทีนี้มาดูว่าชาวกรกฎคุณคิดอะไรอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าชาวกรกฎรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้หรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับคู่กรณีนะตอนนี้ค่ะขอดูหน่อยค่ะ แปด เหรียญนะ The Star นะจริงๆแล้วพลอยว่าละนะชาวกรกฎคุณอยากติดต่อสื่อสารกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาเงียบไปเขาดูเงียบเขาดูแบบนิ่งเฉยไปเป็น The Hermit เมื่อกี้เนาะคุณเลยอยากที่จะทำอะไรให้มันเหมือนลงมือทำนะเพื่อปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ The Star ขึ้นมาในความคิดของคุณด้วยนะก็คุณอาจจะอยากปรับเปลี่ยนอะไรที่ให้มันรู้สึกว่าเออมันค่อยๆทำแล้วกันคุณอาจจะทำไม่ได้มากแต่จะเปลี่ยนจากเด็กถือดาบมาเป็นเด็กถือไม้เด็กถือดาบคือคนเอาแต่ใจเด็กถือดาบคนที่ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกใครแต่ตอนเนี้ยคุณเริ่มหันมาแล้วว่ารู้สึกว่าเขาเงียบไปพลอยว่าคุณรู้สึกกำลังอยากที่จะดึงเขากลับมาแล้วก็พยายามทำอะไรให้เขาบ้างอาจจะรู้สึกผิดกับเขาก็ได้นะคะชาวกรกฎมาดูกันค่ะทีนี้มาดูคู่กรณีคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณนะคะชาวกรกฎหรือว่าเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้ อืมหายไปนานเลยนะคะขาตั้งกล้องเดี๋ยวสั่งมาใหม่อีกก่อนอันนี้ก็อันนี้ก็ตั้งไปอย่างนั้นนะคะเออนะไม่รู้จะล้มลงมาเมื่อไหร่นะซ่อมไปซ่อมมาหักไปเลยนะคะโอเคค่ะมาดูกัน มาดูชาวคู่กรณีค่ะรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวกรกฎหรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็ King ดาบโอ้ King ดาบ King ไม้นะเป็นไพ่ของธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะก็เป็นใครก็ได้นะคะทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาอ่ะจริงๆแล้วเขาอ่ะบางทีเขาก็อยากหลุดออกจากวงโคจรนี้แล้วเพราะว่าเขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อยแต่ว่ามันเหมือนกรรมอะ Wheel of Fortune มันคือไพ่ของชะตากรรมอะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาฉะนั้นไม่มีใครกำหนดได้เขาอยากออกนะแต่เขาก็ก็ยังทำไม่ได้นะ Wheel of Fortune ยังเหวี่ยงความสัมพันธ์นี้เข้ามาเขารู้สึกว่าคุณนะจะคุณอะเป็นเด็กถือดาบแต่เขาคิดว่าคุณอะเป็นคิงถือดาบเลยนะนะคนที่มีอีโก้คนที่เอาแต่อารมณ์ตัวเองหรือไม่ค่อยใส่ใจเขานะแล้วก็ไปหันหน้าไปใส่ใจอย่างอื่นอาจจะคอยแต่พูดหรือว่าเออยุ่งทำงานนู่นนี่นั่นนะหรือมองอีกด้านหนึ่งเขาเองก็เริ่มมีกำแพงนะคู่กรณีของชาวกรกฎเริ่มมีกำแพงกับชาวกรกฎแล้วแล้วก็เลือกที่จะหันหน้าไปทำงานไม่อยากสนใจตรงนี้แล้วเพราะว่าเหนื่อยนะไม่อยากขยับทำอะไรแล้วอยากนั่งอยู่เฉยๆนะคะนะอยากนั่งอยู่เฉยๆด้วยความที่รู้สึกเบื่อแล้วก็เหนื่อยกับสถานการณ์ที่มันเป็นไปนะคะอืมมาดูค่ะทีนี้มาดูว่าไพ่แนวโน้มนะคะแนวโน้มครึ่งเดือนหลังนะสิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบมิถุนายนนะครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงกันบ้างคะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะขอดูหน่อยค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงบ้างคะขอไพ่ให้กับแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎกับคนที่มีปัญหามีประเด็นอยู่ตอนนี้ไพ่ The High Priestess มีมือที่สามเข้ามานะแล้วก็การทำอะไรลับหลังยังเป็นอยู่แล้วก็โอ้ทั้งควีนถือดาบแล้วก็เด็กถือดาบมาด้วยนะเด็กเด็กถือไม้มาอีกนะคะอ่ะมาดูกันไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ผู้หญิงคนนี้เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นเมียน้อยเป็นคนหลบๆซ่อนๆได้เหมือนกันนะหรือมองว่าตอนนี้อารมณ์แบบว่ามีคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในสถานการณ์นี้นะเอาแน่เอานอนไม่ได้หงุดหงิดนะทำอะไรก็หรือว่าช่วงนี้ภาวะครึ่งเดือนหลังจะเป็นอะไรที่ฝันแม่นมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างนี้แต่อาจจะเข้ามาเพราะว่าพลอยมองว่าเนี่ยไพ่บอกว่าเจ็ดดาบคือการทำอะไรลับหลังนะฉะนั้นมันมีมันมีภาวะแบบรู้อะรู้ทั้งรู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังนะมีการทำอะไรลับหลังแล้วก็อาจจะไปจับได้อีกนะเคยเคยพูดว่าจะไม่ทำแล้วอาจจะไปจับได้อีกก็ได้แล้วก็ไพ่ของคู่กรณีที่ถูกกระทำเขาจะเริ่มเป็นควีนถือดาบละนะควีนถือดาบคือคนที่ไม่สนแล้วอ่ะอย่ามาทำร้ายนะทำร้ายฉันสู้นะปกป้องตัวเองนะสืบส่องอยากรู้อยากรู้อะไรจะทำนะแล้วก็มีพลังพลังงานของการต้านนะคะเออดุนะเอาเอาแบบคุณเป็นคิงดาบเป็นเด็กถือดาบใช่ไหมฉันจะปราบเธอเองประมาณนี้ค่ะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาจะต้องคู่กรณีเนี่ยจะต้องอยู่เหนือแล้วนะจะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยบอกว่ารู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยฉะนั้นภาวะของความสัมพันธ์นี้ดาบขึ้นมาเยอะเลยนะแต่ว่ายังถือกันไว้นะถือกันไว้แต่มันไม่ได้แบบ ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหน แต่รู้ว่าพวกคุณจะมีปัญหากัน ดาบขึ้นมาเยอะ อารมณ์แบบเนี่ยค่ะ ระวังการทะเลาะ ระวังคำพูดที่รุนแรงใส่กันนะ ดาบคือปัญหาอุปสรรค ฉะนั้นยังมีอุปสรรคคือมือที่สามขึ้นมาอีก ก็ให้ระวังการทะเลาะกันด้วยเรื่องของบุคคลที่สามนะ แต่ว่ามันไม่ได้จบลงง่ายๆนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณยังถือกันไว้นะ มีก็มีพยายามอ่ะ ก็อาจจะชาวกรกฎที่เป็นคนทำผิดก็พยายามที่จะกลับมาพูดมาคุยเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็ได้นะคะ ให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็ได้ ช่วงสามช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ ก็ระวังการทะเลาะนะ ระวังการทะเลาะ ระวังคำใช้คำพูดที่รุนแรง เพราะว่า คู่กรณี คู่กรณีเริ่มที่จะระวังตัว เริ่มที่จะปกป้องตัวเองนะคะ ปิดกั้นตัวเองแล้วนะคะ รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งนี้ เขาก็เลยเริ่มที่จะปิดกั้นตัวเองค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูว่า ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวกรกฎ ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าคู่กรณีของชาวกรกฎบอกชาวกรกฎได้หนึ่งประโยคค่ะ อืม เขา เขาบอกว่าการที่มีเขาอะยังอยากมีคุณนะ ยังอยากมีคุณ ไม่ว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ไม่ว่าเขาจะมาหลังหรือมาก่อนอะไร เขายังอยากมีคุณ แต่ว่าทุกวันนี้นะ คำพูดที่พูดใส่กัน การกระทำที่ทำใส่กัน มันไม่ได้มีความสุขเลยนะ มันไม่ได้มีความสุขนะ มันเป็นเหมือนลมที่ผ่าน ผ่านเข้ามาแล้วก็มันเป็นลมร้อนน่ะ มันไม่ใช่ลมเย็นลมสบายอะค่ะ ลมร้อนคำพูดที่ร้อนแรงทิ่มแทงกันนะ ก็ยังคงอยู่นะ เขายังอยากมีคุณ แต่อยากมีแต่มันมีแบบอะไรอะ มีแบบว่ามันพันธนาการกันแบบต้องแบกไปอะ มันไม่ได้มีแบกแบบไปกันแบบถือกันไปนุ่มๆสบายๆ มันกลายเป็นว่าสิ่งที่มีอยู่อะ มันพะ มันจบกันไม่ได้ มันเป็นกรรมเวรก็ได้ เป็นเรื่องของอะไรก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่า มันไปกันแบบว่าปล่อยกันไม่ได้ค่ะ ต้องแบกไป แบกไปแบบเหนื่อยอะ แบกไปแบบเหนื่อยนะ ฉะนั้นที่เขาบอกคุณว่า เขาอยากบอกคุณว่าเขายังอยากมีคุณนะ แต่เขาอยากให้มันดีกว่านี้ มันสบายกว่านี้ ความสัมพันธ์ที่มันไปด้วยกัน มันควรจะเป็นลมเย็น ไม่ใช่ลมร้อนที่มัน มันเข้าใกล้กันแล้วมันทะเลาะกัน มันมีปัญหากันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับชาวราศีกรกฎ ทีนี้มาดูชาวราศีกรกฎอยากบอกอะไรกับเขาคะ มาดูว่าชาวราศีกรกฎอยากบอกอะไรกับเขาบ้างคะ ชาวราศีกรกฎคุณอยากบอกอะไรกับเขานะฮะ อ่า สับต้องหลายครั้งเห็นไหมฮะมีไพ่ใบเดิมขึ้นมานะฮะเขาบอกว่าเขารู้แหละว่าเขาว่าทำให้คุณอึดอัดนะเขารู้นะชาวกรกฎอะรู้ว่ากรกฎเนี่ยทำให้คู่กรณีอึดอัดนะแต่ก็ยังอยากที่จะมีนะฮะยังอยากที่จะอยากที่จะมีอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมก็ใบเดียวกันก็อยากมีแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เขาจะพยายามทำให้คุณรู้สึกดีมากกว่านี้นะคะเออนะจะไม่ทำให้คุณอึดอัดเห็นไหมคะการอึดอัดนะการแบกกันไปแต่รู้สึกว่ารัดคอเขาคุณเหมือนคุณกรกฎคุณรู้ตัวนะเอออาจจะสลับกันได้นะก็รู้ตัวว่าคุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณไปรัดคอเขาไว้ให้เขาไปไหนก็ไม่ได้นะแล้วก็ไม่ได้ทำให้เขามีความสุขได้เต็มที่นะแต่ว่าคุณเองก็ยังอยากมีเขาไพ่เดียวกันขึ้นมานะถ้าทำได้ตอนนี้เขาเองเขาก็อยากทำให้คุณที่แบบรู้สึกปัญหาที่มันค้างคาเขาเองเขาก็อยากจะแก้ปัญหานี้เหมือนกันนะอยากแก้ปัญหานี้ทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันนะคะได้รับอิสระนะคะมาดูค่ะทีนี้มาดูว่าขอไพ่สรุปหน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปให้กับชาวนะชาวราศีกรกฎเรื่องความรักนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยการเงินการงานการเงินแล้วก็สุขภาพนะคะขอดูหน่อยค่ะ ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับชาวราศีกรกฎคะ ถึงคุณจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้กระทำนะก็สามารถสลับกันได้แต่ว่าขอไพ่แนะนำให้แล้วกันนะคะเจ็ดเหรียญนะการที่คุณจะทำอะไรนะควรคิดให้ดีๆว่ามันมีผลกระทบนะไพ่ของการรอหมดเลยนะไพ่ของการรอนะคุณทำอะไรช่วงนี้นะคุณอาจจะทำไปแล้วทำไปสิบได้กลับมาเจ็ดนะอยู่ในภาวะของการรอแล้วก็ประเมินผลลงทุนลงแรงทำอะไรลงไปหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณอาจจะพยายามทำอะไรเพื่อใครคนหนึ่ง มันอาจจะยังไม่ได้ผลดีเท่าที่คุณถ้าคุณอยากแก้ไขตัวเองเช่นชาวกรกฎอยากแก้ไขตัวเองคุณก็ต้องเริ่มลงมือทำนะเริ่มลงมือทำเพราะว่ามีคนรอนะมีคนรอในสิ่งที่เขาควรได้รับอยู่นะเขาอยากได้รับสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวที่ดีนะแสงสีทองนี้คืออะไรเรื่องราวที่ดีกำลังดูว่าเออเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะเขาก็รู้คุณคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเองอาจจะกำลังเดินหนีคุณไปแล้วนะชาวกรกฎนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้ว่าเขากำลังจะเดินหนีเราไปแล้วถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรเลยได้แต่รอนะคุณจะเสียสิ่งนั้นไปเสียคนที่รักคุณด้วยนะนะคนที่รักคุณด้วยคุณอาจจะไม่ได้รักเขาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่พลอยจะบอกว่าถ้าคุณ เสียคนนี้ไปคือคุณจะเสียคนที่เขารักคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นก็ให้หันกลับไปดูนะพิจารณาตัวเองนะการที่คุณทำอะไรนะ ก็ควรนึกถึงคนอื่นด้วยนะคะเขาเองกำลัง คาดหวังว่าเขาอ่ะจะขยับออกจากตรงนี้แต่กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะทำในทางไหนจะไปยังไงดีนะคะขอไพ่ขยายอีกค่ะ เห็นไหมนะเบื้องหลังเขายังคงนึกถึงนะถึงว่าเขาจะจากคุณไปแต่เขายังคงเขาคิดว่าเขาจะจากไปแต่เขาก็ยังมีความหวังว่าเขายังคงนึกถึงเรื่องราวภายหลังหรือการกระทำภายหลังของคุณที่มันมันเป็นปัญหาอุปสรรคนะอยากไปแล้วล่ะนะมีคนอยากไปแล้วแหละรอรอจังหวะการขยับตัวเท่านั้นเองนะเพราะว่าเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาหันหันมองข้างหลังหมดเลยนะเบื้องหลังมันทำให้เจ็บเบื้องหลังมันทำให้ทุกข์เขาก็อยากจะไปจากจุดนี้แล้วถ้าพวกคุณยังรักกันนะพลอยว่าลองเคลียร์กันถ้ามันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะพลอยก็แนะนำว่าเออเดินออกไปเหอะ move on ไปเหอะแต่ว่าถ้ายังรักกันนะลองปรับอีกสักนิดนึงนะลองปรับอีกสักนิดนึงเพื่อดึงกันไว้นะคะ อ่ะมาดูนะคะจบไปละดูการงานการเงินนะชีวิตโดยรวมในช่วงในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังของพฤษมิถุนายนนะคะแป๊บเดียวครึ่งปีแล้วเนาะนะคะมาดูกันนะคะ เออตัวคุณนะการงานการเงิน The Fool นะ The Fool เอ่อไพ่แบบว่า ไม่ไพ่บอกว่าดีเลยดีเลยถ้าเป็นการงานการเงินกิจการอะไรตอนนี้โหไพ่แบบอุดมสมบูรณ์เลยนะคะการงานการเงินนะคนที่คนที่คนที่ไม่มีงานก็มีเกณฑ์จะได้งานนะคะมีเกณฑ์จะได้งานนะคะเออแล้วก็นะคะคนที่ค้าขายจะบอกเลยไพ่เจ้าสัวขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะขยับไปในทิศทางที่ดีมันอาจจะไม่ได้ฟูลเต็มร้อยนะแต่มันก็เปอร์เซ็นต์ที่ดีนะการท่องเที่ยวกำลังนะถ้าคนที่ทำงานด้าน การท่องเที่ยวหรืออะไรช่วงนี้รีบศึกษาข้อมูลนะก่อนที่ว่าเออประเทศเขาอาจจะเปิดอีกไม่นานนี้เห็นไหมเขาบอกว่าเขาจะเปิดแล้วนะแต่ว่านะคะถือว่าไพ่ดีนะไพ่ดีนะการท่องเที่ยวหรืออะไรในช่วงนี้ถ้าถ้าใครทำพลอยยังไม่แนะนำว่าลงทุนหรืออะไรนะแต่ให้รู้ว่าอ่าสักอ่าเขาเรียกว่าอะไร เตรียมเตรียมแผนงานเตรียมการเอ่อทำบางสิ่งบางอย่างได้แล้วนะคนที่ตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานไพ่พระกับ The Magician ขึ้นมานะคะผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงนี้นะการเอ่อไพ่ The Empress ด้วยฉะนั้นถือว่าช่วงนี้นะชาวกรกฎนะอาจจะมีรายได้ดีๆเข้ามาทำอะไรก็เออดูเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะคะถึงแม้เงินจะไม่ขึ้นแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยขึ้นมานะสุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะชาวกรกฎเออเออทีนี้มาดูค่ะขอไพ่สรุปแล้วกันนะสุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะสุขภาพไม่น่าเป็นห่วงไพ่ดีนะไพ่ถือว่าดีค่ะมาดูค่ะ อขอดูว่าไพ่สรุปอยากบอกอะไรอีกไหมคะเรื่องของเอ่อ การงานการเงินสุขภาพนะนี่แหละนะเออไพ่บอกว่าอะไรนะทุกอย่างที่ทุกอย่างที่คุณเจอมานะปัญหาจะต่างๆมันจะจบลงแล้วนะมันจะจบแล้วมันจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะเรื่องของธุรกิจการงานคนที่ป่วยอยู่ก็เรื่องของเนี่ยป่วยก็ปล่อยไปเลยค่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นใหม่ๆแล้วนะอาจจะป่วยแล้วหายเพราะไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับในสำรับขึ้นแล้วคนที่ป่วยอซก็ซอกกระแสอะไรเงี้ยก็ก็ มีเกณฑ์จะดีขึ้นนะคะโอเคค่ะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับของเอ่อชาวราศีกรกฎเนาะก็ทำทำคลิปจะทำประมาณนี้แล้วกันไม่ยาวเพราะว่าช่วงนี้ YouTube ปรับโฆษณาเยอะนะคะปรับโฆษณาเยอะพลอยก็ตั้งไม่ค่อยเป็นนะคะแล้วก็บางทีก็เอ่อ YouTube เขาเปลี่ยนช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย โฆษณาอาจจะเยอะหน่อยก็ใครก็จะตั้งเป็นแบบว่าให้กดข้ามแล้วกันนะคะก็ถ้ารำคาญนะก็กดข้ามเลยค่ะนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามวันนี้ลาไปก่อนค่ะชาวกรกฎนะพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ